ผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม
แล้ว
อ่าวันนี้จะมาติดตามลาวพัฒนา
ก็เก็บ
อ่าของวันที่สามสิบ วันจันทร์ที่สามสิบ นะครับจากพ่อแต้มเซียนชัยวานนะพี่น้องผู้ชมอ่าจะเป็นตัวใดนั้นคอยมาติดตามครับลาวพัฒนาวันนี้จะพา อ่าไปจีบสาวลาวกับพ่อแต้มกันพี่น้องนะมาติดตามสาวลาวจะสวยขนาดไหนจับตัวไหนกันเข้ามาติดตามกันครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับผม
ครับวันนี้ว่าจะมา พาพ่อแต้มไปจีบสาวลาว
อ่า
อ่าวันที่ยี่สิบ อ่าของวัน วันที่วันที่สามสิบ
วันที่สามสิบ เออวันที่สามสิบวันจันทร์
โอ้ยลืมนะพี่น้องผู้ชมวันที่สามสิบเนาะอ่าวันจันทร์ที่สามสิบปาเป็นตัวใดกัน
เอาก่อนอื่นก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งโจทย์เบิ่งมันก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเขามาไกลๆเบิ่งนี่เขามาแล้ว
อืม
สี่งวด
ครับสี่งวดเนาะครับคุณผู้ชม
เออ
นี่ครับคือ อ่าลาวพัฒนาของพ่อแต้มเซียนชัยว่านกันนะปัจจุบันเบิ่งกันจะให้ตัวใดกันครับผม
ครับ อ่า จับคู่เนาะครับเนาะ สามสิบพฤษภา
ครับผม เอามาสิบกล่องกันบ่ สามสิบพฤษภาคม หกห้า ลาวพัฒนา โอ้ตัวหนังสืองามนี่เนาะพ่อแต้มเนาะ เข้าไป เข้าไปรับงานนั่นอยู่ดอก
มีฝรั่ง
ไปรับงานเขียนโปสเตอร์ยังไง พัฒนา
เดี๋ยวเลขวิ่งเลขรูดเดี๋ยวเน้นให้เนาะครับเนาะเอาไปตาม
ครับผม วิ่งลูด
เออ
อ่า อ่า
มันจะเป็นเลขเก้าคู่หลายเนี่ย
ครับผม
อืม
เรียกหลักเรียกอ่าเรียกหลัก
เลขหลักหก เจ็ด
ครับผม
แปด หนึ่ง สอง สาม จับคู่นะครับเนาะ
มันหกคู่ว่ะ
เก้าคู่
เก้าคู่ครับผม
ครับเดี๋ยวเน้นให้ จับคู่
เอาปากกาแดงขีดเส้นใต้เลขหลักเลย จับคู่ครับผม มีหกหนึ่งหกสองหกสาม ถ้าเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสามครับผม วิ่งลูดหนึ่งตัว
วิ่งลูดเนาะ
อ่าวิ่งลูด โอ้วิ่งรูดหนึ่ง
ตัวเดียว
อ่ารูดรูดหนึ่งตัวเดียวได้พี่น้องชม
ครับ คือจะเน้นให้ ติดหนึ่ง
ครับผมติดหนึ่ง
สามตัว
ครับผมสามตัวเนาะ
ครับผม
ครับตัวเน้นนะครับผม
ตัวเน้นสามตัวบนหลายดักเนาะ
ครับผม
ครับ นี่ก็จะได้บอก เอฟ ซี นะครับเนาะมันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
อ่าเพราะว่าสถิติมันมันมาล่างงวดหนึ่ง
ครับผม
สองเก้ามันก็เข้าตรงๆงวดสองสองก็ก็เข้าตรงๆเข้าบน
ครับผม
งวดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเก้าหกมันก็ออกเก้าหกเนาะเนาะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ก็ ก็น่าที่เข้าตรงๆยิงแหละ
ครับผม
ครับเน้นหนึ่งนะครับเนาะวิ่งรูดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ครับร่มร่มในหนึ่งนะเพื่อนผู้ชม
อืม
ไม่เป็นไรครับผม
ห่อน <laughs>
อ่ะขีดเน้นๆเห็นไหมเนี่ย
จำนี้ พอแล้วมั้ง อันนี้คือ คือหลักมันเนาะ
ครับผม
ครับเป็นเลขจับหลักเลย ผมมีเลขข้างเคียงข้างนั่นเลยจับคู่เลย
ครับเรียกหลักจับคู่กันเลยเนาะอ่า
ครับ แต่ว่าก็อาจสิหลายคู่แน่เนาะครับเนาะเก้าคู่
ได้มาเก้าคู่เตี้ย
เออแต่ว่าให้เน้นเน้นเน้นหนึ่ง
ครับผม
ครับเน้นหนึ่งก็มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งซ้ำนี่
ครับผม
นะครับวิ่งรูดได้
วิ่งได้รู้ได้วิ่งหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับแนน
อ่าวิ่งหนึ่งนะครับผม
แขนแขนเลย
ครับส่วนตัวจับคู่ตัวเด่น
ครับ
นะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมอ่ะนี่ก็คือ
อืมสาวลาวพัฒนา
ลาวอ่าลาวพัฒนาสาวลาวสวยงามนะครับผม อ่าเน้นที่หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่งอ่าครับผมถ้าชอบวิ่งนะครับผมนี่ครับคือลาวพัฒนา อ่าของพ่อแต้มเซียนชัยวานนะพี่น้องชม
เดี๋ยว
อ่าหายมาแล้วนะครับผม เมื่อเรียงหมอกว่า แห้ง นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลาวพัฒนา วันนี้ที่สามสิบพฤษภาคมหกห้ากันครับผม อ่าเลขหลักเลขโครงสร้างเลขหลักก็คือหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามอ่าจับคู่ก็หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งอ่าหกสองเจ็ดสองแปดสอง หกสามเจ็ดสามแปดสามตัวเน้น ก็มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามถ้าวิ่งลูดนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักลูดก็ลูดหนึ่งเข้านะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ลูดหนึ่งบ่อะไรนะครับสาวลาวนี่มาหนึ่งครับพี่น้อง งวดนี้ครับผม
อืมฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับใน เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ครับผม
กราบขอขอบคุณคุณพ่อแต้มกันครับผม
ครับผมครับผมโชคมานโชคมานครับ
ครับครับ ครับ
อืม
ครับขอบคุณพ่อแต้มที่พ่อแต้มให้สาวลาวมา พาไปจีบสาวลาวกับพ่อแต้มกันเรียบร้อยครับผมขอให้ท่านผู้ชมจง โชคดีกันนะครับผมลาวพัฒนากันสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม